เหมือนมึงโบเกตายโอ้ตั้งจักเคกาเบจะดูเป้ เห็นไหมกู เออแน่นอนเด็ดขาดว้ามาแล้ว ทำไมคุณว่าพ้นแล้ว พี่อะไรแกผ่านอยู่ล่ะ ว่าไปตัดยางไม่ ตายแล้วนาช่วยนู่นเล่นตั้งชวนนาช่วยเพ่นู่น แล้ว อย่ารอเล่นในจอคือสักนิด หวัดดีครับพี่ หวัดดีลูกเออ ไม่น้อยพี่มาแต่เบ้นในยัดแมม พี่มาแต่น้อย ตามหัวดออ๋อ โอ้นุ่ยทองว้า รู้จักกูกัน ปอเต้ามึงนี่โลกเอ้า ปอเต้ามึงตามมาเลยไอ้ทองเออปอเต้าเออครับเออ ปอเต้าเว้ยโอ้ยหลงลั่นไปในตำบุญไปให้ในการเดือนสิบเออโอ้มาแล้วโอ้ โอ้ยปอเต้าเออ ปอเต้ากลับเออ หยัดแม่มาก้าวควันกูบอกเบยกูพิษไอ้ไม้หยัดแม่